วันนี้คุณครูจะพาเล่นเกม เก้าอี้ดนตรี ค่ะเก้าอี้ดนตรีเก้าอี้ดนตรีอันนี้คือ มาดูอุปกรณ์ในการเล่นนี่คืออะไรคะ เก้าอี้เก้าอี้แล้วเราก็จะมีเสียงเพลงวิธีการเล่นก็คือเมื่อคุณครูเปิดเพลงนะคะเด็กๆจะเดินไปรอบๆเก้าอี้เดินไปในทิศทางเดียวกันนะคะเดินไปเดินไปรอบๆเก้าอี้พอคุณครูปิดเพลงเด็กๆต้อง อ่านั่งลงตรงเก้าอี้ที่ตัวเองยืน ใครไม่มีที่นั่งคนนั้นก็แพ้แล้วก็ต้องออกจากเกมนะคะไปนั่งรอดูเพื่อนๆเข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วนะคะอ่าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะทดลองเล่นดูก่อนหนึ่งสองสามอ่าไปค่ะเดินเลยเต้นไปด้วยไปทางนู้นไปทางนู้นหนีไปทางนู้นไม่เดินทวนก่อนเดินไป อ่าทีนี้ คุณครูหยุดอ่าทำไงนั่งเร็ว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 หาเก้าอี้ตัวว่างนะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะฟังเสียงเพลงดีๆนะเต้นไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะคะเต้นท่าไหนก็ได้ตามจังหวะเพลง เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ เด็กๆพร้อมลุกขึ้นก่อนค่ะลุกขึ้นอ่ะแล้วก็หันหน้าไปทางเดียวกันนะคะ เต้นด้วยเต้นด้วย เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น อะไร อ่า
ยกขาด้วยยกขาด้วยโยกไปด้วย
เออ เออเห็นไหมพี่กิ๊ฟเต้นสวย
ใส่เอวใส่เอว
ฟังนะฟังนะ
นี่ทำไงเลย นั่ง
อ่า
เต้นเต้นยกมือขึ้นใส่เอวชูมือเร็ว
อ่าเต้นไปด้วยแล้ว อ่า เออ ได้ไปแล้ว
ตบมือให้เพื่อนตบมือให้เพื่อน
อ่า
ตบมือ เออเออนักเรียนเก่ง
อ่า ไปช่วย เร็ว
เออเก่งมากเก่งมากเล่นเล่นตาเล่นเก่งมาก ไอ้ไม้ไหนวิ่งเร็วหลายไม้ล้มเด้อ
เหลือผู้ชายสองคน
ไม้ล้มเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปไกลหลายเดี๋ยวนะ
อ่า โอเค อ่า โอ้
เต
แล้วก็น้องไม้อ่า เตสู้ไหม สู้ไม้สู้ไหมครับสู้ เออ อ่าเพื่อนๆเชียร์หน่อยเร็ว ยัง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  อ่าใครชนะคะ เตชนะตบมือให้เต้หน่อย